เจ้าไปจักโมง
10 โมง 10 โมงกว่า เห็นอันนี้เครื่องปรุงนึกว่าขายโจ๊ก
ขายไข่ลวกบ่ขยะ
อ๋อ
อันนี้เอาไว้อาวุธเจ้าเด้ ใส่ไข่ลวกนำบ่
อ๋อบ่
หน่วยละ10 บาท แซ่บเดะ
จักบาทจ้ะ
25ครับขอบคุณครับ ไข่ลวกบ่คาวคือไข่สดเด้ เปลี่ยนใจได้เด้อ <laughs> โฆษณาชวนเชื่อ Hello my friend. Good morning. เจ้ามาจากประเทศใด Where you come from? แล้วเจ้าสิไปบ้านผู้ใดต่อ ครับสวัสดีครับ My friend. Good morning เด้อสวัสดีนำ <coughs> เจ้ากินข้าวเช้าไป มากินต้มไก่นำข้อยเด้อ เจ้ากินข้าวเช้าแล้วบ่ ข้าวเช้าภาษาอังกฤษว่าอิหยังบุข้อยรู้จักแต่ข้าวแลง ข้าวแลงว่าดินเนอร์ บ้านหมู่เจ้าเอิ้นดินเนอร์บ้านข้อยเอิ้นข้าวแลง ข้าวเช้าเขาเจ้าเอิ้นหยังบุ ข้อยบ่ทันได้ไปหาลักจื่อเอาอยู่ข้าวเช้า ไปลักจื่อเอาเดะดินเนอร์ เห็นหนังมันเว้าดู๋หลาย ก็เลยแปลเอาเลย เบิ่งหนังฝรั่งเขาว่าไปดินเนอร์ ยามมื้อแลงมันไปยามมื้อแลง ซอมไปซอมมาโอ้มันไปยามมื้อแลงต้องแม่นกินข้าวแลงเนาะข้อยเลยเอิ้นกินข้าวแลง คันไปยามมื้อเช้ามันต้องบ่เอิ้นดินเนอร์ มันต้องเอิ้นอีกแนวหนึ่ง ก็เลยว่าดินเนอร์มันต้องแม่นกินข้าวแลงนี่ แปลเอาเอง บ่มีผู้แปลให้ข้อยแปลเอาเอง ข้อยเบิ่งจากหนังเอายามเบิ่งหนัง เห็นหนังไทยหวา หนังไทยชวนกันออกไปกินข้าวยามมื้อแลงมันว่าไปกินข้าวแลง มันชวนกันว่าไปดินเนอร์กัน มันไปยามมื้อแลงมันต้องแม่นกินข้าวแลงว่ะไปฮอดมันก็ไปนั่งกินอาหารค่ำๆเนาะ ข้อยเลยแปลว่ากินข้าวแลงดินเนอร์ หมู่เขาเจ้าจักสิว่าจั่งใดล่ะ <laughs> ข้อยแปลเอาเอง <laughs> ข้อยเบิ่งจากเหตุการณ์มันเอา ข้อยเลยแปลเอาเองเลย คนไทยบ้านก็สิว่าข้าวเย็นว่าย้านเจ้าของเซยบัด ชวนกันไปกินข้าวแลงว่า ไปดินเนอร์กัน โอ๊ยหากินได้วะ เอิ้นกันว่าไปกินข้าวแลงเราว่าแต่แรก ไปดินเนอร์เราว่า เอิ้นซะข้อยงงบักหลายปี สั่วข้อยสิแปลได้ มันแม่นหยังว่าดินเนอร์ดินเนอร์วะเบิ่งหนังยามใดเขาก็ว่าไปดินเนอร์ เบิ่งไปเบิ่งมาข้อยสังเกตเบิ่งแสงแดดเบิ่งตะเว็น มันพากันไปยามมื้อแลงดินเนอร์ ข้อยเลยเข้าใจว่าจั่งใดก็แม่นกินข้าวแลงกันล่ะ แปลแบบป่าเถื่อนเดะ <laughs> บ่มีผู้ใดพาข้อยแปลข้อยแปลเอาเอง